สวัสดีจ้า วันนี้เราจะพามาดูอ่าชีวิตประจำวันของฉันในแต่ละวันเนาะ มันก็จะมีความวุ่นวายวุ่นเวออะไรต่อมีอะไรก็ ไปดูกันเลย อย่างแรกที่เราทำก็อันนี้ก็จะเป็นการทำงานของเราเนาะ เราก็จะเปิดฟัง YouTube ไปด้วยทำงานไปด้วย แล้วก็เรียนไปด้วย <laughs> ซึ่งห้องมันก็จะวุ่นวายนิดนึงอ่ะ แล้วเราก็จะแบบฟังอาจารย์ไปด้วย แล้วห้องมันก็จะแบบเออมีแต่คนทำงาน แล้วนี่ฉันก็กลับมาทำงานต่อของฉัน อันนี้ก็จะเป็นพวกงานเอกสงเอกสารเนาะ เราก็จะเปิด speedrun ไปเลยวู้ แล้วทีนี้ก็ เนี่ย แล้วมันจะมีพวกเอกสงเอกสารมาให้เราเซ็นน่ะเราก็ต้องคอยเซ็นตลอดเว้ยเนี่ย
กูบอกชื่อมึงก็เสือกเขียนนามสกุลเก่งนะมึงอะ
แล้วก็มากลับมาทำงานต่อ งานเราเยอะเรางานมันเยอะจริงๆ แล้วนี้คนแต่ละคนก็จะแบบอ่ะเดี๋ยวดูฟึบอ่ะงานชิ้นที่สองเซ็นอีกแล้วเอาอะไรเซ็นกูอีกแล้ว เราก็ต้องเซ็นคอยเซ็นเอกสารนู่นนั่นนี่ เอกสารเยอะ คือปัจจุบันเนี่ยแทบจะไม่ใช่นักศึกษาแล้วแทบจะเป็นอาจารย์ท่านหนึ่งแล้วอ่ะคือแบบ งานเยอะมากงานเยอะมากๆถามว่าเป็นอะไรก็เป็นแค่แบบนักศึกษาธรรมดาทั่วไปเว้ยคือกูเป็นแค่นักศึกษาธรรมดามึงแต่งานเยอะมากเว้ย <laughs> อันนี้ก็จะมากินข้าวกินข้าวปุ๊บอ่ะกินข้าวเสร็จ เตรียมไปเรียนต่อไปค่ะปึ๊บขึ้นมาเรียนต่อค่ะสาว
ไปขอเขาถ่ายได้ไหมบอกขอเขาถ่ายแป๊บนึงอ่ะถ่ายแป๊บนึงแล้วเองมาอัพส่งเนี่ย
นี่เป็นงานจริงๆว่ะ
คนที่ส่งแล้วประกาศชื่อนะ
จะบ้าตาย นี่ก็จะเข้ามาเรียนนะฮะอันนี้ก็จะมีเรียนแล้วก็นู่นนั่นนี่อะไรต่อมีอะไรเต็มไปหมดเลย
คนที่ไม่ส่งให้รู้ตัวเองนะคะให้รู้ตัวเองว่ามีใครบ้างอ่ะอันนี้คือคนที่ส่งข้างบนนี้นะคะ
อ่ะแล้วเราก็จะมาทำงานต่อ ปึ๊บ เปิด speedrun คูณเข้าไป นี่ก็จะเป็นคลาสสุดท้ายที่เราจะได้เรียนในวันนี้นะฮะ เออ อันนี้เราก็จะมาต่อกันที่งานพิธีกร <laughs> งานเยอะป่ะพิธีกรเนี่ยอันนี้คือพิธีกรนี้อยู่ในห้องวิชาการเว้ยก็จะมีแบบเอกสารให้เราอ่านเป็นเป็นสคริปต์นี่ก็จะเป็นอ่าในส่วนของโต๊ะทำงานนะฮะ โต๊ะทำงานอันนี้ไม่ใช่โต๊ะเรานะแต่ว่านั่นแหละแก้สคงแก้สคริปต์ว่าโต๊ะเนี่ย ฟึบกลับเข้ามา แล้วก็ขอจบกันไปด้วยบทเพลงเพราะๆเธออยากรู้ใช่ไหมว่าฉันรักเธอเท่าไรเรื่องมองบนฟ้า แสนไกล ฉันให้ได้มากกว่านั้น